สวัสดีครับ วันนี้พามาที่ วัดเขาตะกรุดรัง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เพื่อกราบสักการะสมเด็จพระพุทธไตรโลกนาถ มุนี และกราบสักการะซึ่งรอยพระพุทธบาท ณ สถานที่วัดเขาตะกรุดรัง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ท้องฟ้าสวยมากครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมวิวด้านหลังนะครับ อันนั้นกำลังทำนากันเลยครับ ทุ่งนาเขียวมาก อ้าว ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวจะพาลงไป ดูรอยพระพุทธบาทนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน ถ่ายแล้ว อันนี้ก็ถ้ามาก็มาทาง เส้น ปักธงชัยนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาทางเขื่อนมูลบน ของเขตอำเภอคอนบุรีครับ หายาก อึ๊ส อ๋อเขาสร้างเป็น มณฑปครอบไว้เหรอ อันนี้เป็นหน้าผานะครับ เขาสร้างเป็นเจดีย์ครอบไว้แล้วนะครับ
เห็นรอยยัง
เขาสร้างเป็นเจดีย์ครอบไว้นี่ไง
ไปเหรอ
ไม่ถ่ายวิดีโอ นี่ก็บรรยากาศโดยรอบนะครับ ต้นโพขึ้น ก็น่าจะตรงนั้นแหละ
แล้วขึ้นไปดูยัง
ก็เขาสร้างเป็นเจดีย์ครอบไว้ไง <laughs> จะดูยังไงอ่ะ ไม่เห็นมีทาง
หารอยพระพุทธบาท
ก็น่าจะสร้างเป็นเจดีย์ครอบไว้เลย
มีหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตรงนั้นแหละ
ที่เห็นแล้ว
ไหน
อืม
ไหน
นี่ไง
อ้าวเหรอ
เนี่ยใช่ไหม
อ๋อ
ขึ้นทางนู้นหรือเปล่า
นี่ทางข้างในนี้
ไม่มีทางเข้า
ทางเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ก็ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาเอาบายสีไปตั้งละ
นึกว่าแต่เขาสร้างเจดีย์ครอบลอยอีกทีหนึ่ง
เข้าไม่ได้
<laughs>
สปอตไลท์
บอกแล้วว่าเดี๋ยวถ้าได้สี่พันไลค์จะเอาสปอตไลท์อยู่
ไปใส่รถนะ
สี่พัน sub คนติดตาม ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ